สวัสดีค่ะ Ox Grill พัฒนาการ สามสิบ วันนี้จะมาแนะนำเนื้อในแพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อย บาท ย้ำนะคะ นี่เป็นแค่เนื้อบางส่วนเท่านั้นนะคะ เซตแรกจะเป็นเนื้อตัดยากินิคุนะคะ มีทั้งวากิวชาบุตงคัตโตะ วากิวร่องซี่โครง วากิวคาตะโรสุคัตโตะนะคะ ความนุ่มนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ นุ่มมาก วิธีการย่างนะคะ ให้ได้รสชาติที่ดี ย่างแค่ สิบ วิพอค่ะ ถามว่าทำไมต้อง สิบ วิ สิบ วินี้เนื้อกำลังฉ่ำกำลังนุ่มกำลังได้ที่เลยค่ะ ไม่เหนียวไม่กระด้างจนเกินไป เสร็จแล้วทานได้หลายแบบนะคะ ทานง่ายๆเลย แค่เกลือนิดนึงพริกไทยหน่อยนึง หอมอร่อยหวานเนื้อค่ะ หรือถ้าเป็นคนจัดๆอย่างเราแนะนำซอสเลสออกค่ะ หวาน เผ็ดนิด ละมุนลิ้นค่ะ มาต่อกันที่เนื้อวากิวไดเอทนะคะ เห็นลายไหมคะนั่น นุ่มอย่าบอกใครต้องลองให้ได้นะ อีกหนึ่งสูตรลับๆของทางร้านนะคะ พอนสึไข่ดอง กินกับเนื้อย่างร้อนๆ หอมอร่อย ลองดูนะ ไม่น่ากินตรงไหนเอาปากกามาวง เนื้อยั่วๆกันขนาดนี้ รออะไรกันอยู่ล่ะคะ รีบมาเลยมาไม่ถูกก็ search เลย Ox Grill แล้วพบกันนะคะ พัฒนาการ สามสิบ ค่ะ